จับยังไง จับยังไง จับยังไงบอล จับ บอลแค่นี้ ส้นเท้าเราอยู่แค่นี้ ยังไงบอลก็ไม่หลุด ใช่ป่ะ แต่ถ้าเรายกเนี้ย มันหลุดได้
ขึ้นกว่าเดิมเนี่ย
ไอ้มิ้นขายจะหักแล้วมิ้น
ถ้าบางครั้งเสร็จ 20 ก็เดี๋ยวพักกินน้ำ
โอ้ย หมาตกแน่เลยพ่อ ไวสุดเลย
เฮ้ย เร็วๆ เต้น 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 อย่าโกง อย่าโกง เอาถอย เร็ว เออย่อ อ่ะ TK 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 เร็วหน้ากระดานเร็ว อ่ะกลับหลังหัน กลับหลังหันไปในสนาม ทำไมไม่ภาพอยู่อ่ะแปล แปลขึ้นไปแปลปุ๊บไปนู่นไปนู่นแปลไว้ต่อเนื่องปึ๊บแล้วก็วิ่งลงมาหลัง แปลไปแปลไปบอลยังไม่ตายเลยไป เฮ้ยแปลปุ๊บกลับไปที่เดิมตรงไหนบอลตายต้อง ซ้อมก่อนซ้อมก่อนช้าๆก่อน พร้อม ไป เร็วไปไปเร็ว วิ่งเร็ว มาเร็ว เร็ว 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 อ่ะ หยุดก่อน เห็นไหม ลงมา ครับ เยี่ยมครับเยี่ยมครับไป เร็วเร็วได้เร็ว เฮ้ยบอลใช้ไปเท้าเร็ว แรกเอาไป เดี๋ยวจังหวะเกมครับอ่ะ เร็ว ไปจังหวะเดียวจังหวะเดียวไปเร็ว เร็วไปเร็ว เร็วพี่เร็ว เร็ว เร็วไปมา เร็วไปเร็ว เร็วเร็ว
First touch ก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมครับ เวลาวิ่งอ่ะ วิ่งไงอ่ะผมไม่พอดูเลย พรุ่งนี้นั่งดูพร้อม เอาเลย
เร็วอยู่ที่ความเร็วจังหวะนี้เป็นจังหวะเร็วเร็วเร็ว เร็วมาที่
นะครับพร้อม
ไปเอาสิเร็ว เร็ว เร็ว
ดูครับดู
เร็ว นี่แหละเร็ว
มึงออกฝั่งไหนออกซ้ายออกซ้ายตลอดเลย เร็วกว่านั้นลุง ไปเลย
พลิกแปมา เออนั่นแหละไปพลิก แปมา เยี่ยมไป พลิก แปมาเยี่ยม พลิก แปมาเยี่ยม
ชื่อเล่นชื่ออะไร ไม่ใช่เอาชื่อเล่น ชื่อเล่นก็ต้องบอกยินดีครับ อ่ะชื่อเล่นชื่ออะไรครับ ขอบคุณครับ TK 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 3 4 5 6 7มึงก็ไม่ชอบกันกัน
ใช่ไม่เอาพ่อ
อ่ะ ไปพักอะไรว่ามาวันแรกโดนแค่นี้ปอซะแล้วป๊อตซะแล้ว
พร้อมรับเร็ว ฮึบ ไป ฮึบพลิก
วิ่งรถวิ่ง
ไป ไป ไปวิ่ง ฮึบ
วิ่งรถมา กลางกลางก่อน
พลิก
เออขึ้นวิ่ง
วิ่งไปอันนี้เข้ามา มา พลิก มาเยี่ยมแม่ ไปวิ่งต่อ เลื่อนไปข้างไปข้างพลิกนู่นหลังใช่พลิกพลิกเหยียบเหยียบพลิกไปนู่นเหยียบพลิกไปนู่นเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่วิ่งเอาใหม่บ้างเรื่องใหม่ เลื่อนไป เหยียบพลิกมองมองก่อนได้วิ่งไปเลยนั่นแหละไปเร็ว เฮ้ยผมรอผม อะไร โดนเท้าขาด
กลางกลางกลาง เฮ้ยลงมาเร็วมาดิ
วิ่งไป เดินออกไปทางเข้ากลางเบิ้ลสวย พลิกมอง พลิกมองด้วยมองด้วยเวลาพลิกอะมองด้วยเบิ้ล ไอ้ ซ้ำซ้ำเวลาตีบอลตีบอลทะแยงไปเลยตีบอลทะแยงอ่ะ จะได้เล่นง่ายพลิก เอาเข้ากลาง เบิ้ลจังหวะเดียว ทะแยงพลิกไปวิ่งวิ่งแปนตำแหน่งเข้ากลางเบิ้ล เอา พลิก เร็วเข้ากลาง เอาไปสวัสดีบอลแรกใหม่บอลแรกใหม่ช้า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 ใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาบอลแรก พร้อมก่อน พลิกไป
เยี่ยม ไปนี่ พลิก
หอมมันก็ได้
เยี่ยม
พลิกเพชรก่อน
เวลาเรียนเข้าไป
ดีมาก
เฮ้ยวิ่งเข้าหากระแทกเพื่อน หมุน หน่อยอย่างเอาเมื่อกี้เห็นไหม เอาเด้ง
กับพื้นน่ะ
เด้งก่อน
กับเพื่อนน่ะมันได้อยู่แล้วอ่ะ
เด้งก่อนเด้ง
หาช่องอ่ะ
ตายัง
โอ้โห
เด้งมา
ทำด้วยพร้อม
นี่ สมาธิก็คือ ประตูอ่ะสามครั้งแล้วก็ ยืดเลยเอาให้เราสมาธิมองก่อนตรงนี้ แล้วเรายิงโทษเอา บอล
บอลขอบอลด้วย
เยี่ยม
พลิก
ไปไปอีกสองครั้ง ไปเอา
กับพื้น
เอาสองครั้งทีนี้เพิ่มระยะ
พลิกข้างหลัง
มา
การพลิกก่อน
ไม่ต้องรีบ
โอเค
เอาเล็งให้ตรง เอาซ้ายแล้ว เอา
มีมิติหน่อย
มีมิติหน่อยจะได้ดู
ไปเฝ้าโรงเรียนมาเนี่ย
พลิก
แข่งนะ
ข้างไหนข้างไหน บอลขอยัง
เมื่อกี้เราทำได้อะเล็งให้ตรง กระแทกให้ตรงกลางบอลแล้วมันจะตรง
บอลไม่ขอเลย
เอามาเพื่อนได้ ได้ เอา ซ้ายเพื่อนเยี่ยม เอาได้ เยี่ยม เอา
สองหน่อยเลย
พี่เลยนะพี่เลยนะพี่เลยนะ เอา มาขอ เอาต่อ
ไม่ต่ำ
เฮ้ย อยากเสียประตูอ่ะ อยากเสียประตูทำไงดีเนี่ย เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเร็วอยากเสียประตูอ่ะ ดูง่ายๆง่ายๆเช็ดเพื่อน ง่ายๆครับ ไม่ได้ไม่ได้ เร็ว
เร็วเร็ว
ไปไม่ต้องลงนะพอแล้วไป เฮ้ยถ้าไม่เสียงดังนะครับถ้าไม่เสียงดังขออนุญาตนะที่นาคาร20แดงยังไม่หมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เสียงดังว่าทำไมไม่ใช่โกยก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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 
1
2 3 4 5 8 9 10 1 2 3 4 หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทำให้ตึงทำให้ตึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสาม
โอเคยืน ลุกขึ้น TK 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 เดี๋ยวคิดบัญชีพรุ่งนี้วันนี้ไม่ทันแล้ว นะครับอ่ะวันนี้อันดับแรกนะครับขอบใจพวกเรามากที่พวกเราตั้งใจนะครับแม้ยังมีบางคนใส่เสื้อดำถุงเท้าแดงกางเกงฟ้านะครับครูไม่บอกนะครับแต่ ต้องให้กำลังใจบางเขา นะครับอ่ะ พรุ่งนี้ฝากเรื่องอุปกรณ์ด้วยนะครับเราเล่นเนี่ยถ้าสมมติเราไม่ชินเนี่ยเราวิ่งวิ่งสลับแข้งเนี่ยนะครับมันจะมีผลทุกอย่างเป็นหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ว่าบังคับให้ใส่และยาง นะครับวันนี้ ไม่ค่อยถูกใจเรื่องยืดเท่าไหร่ ทำไมที่ต้องให้ยืด เพราะว่าถ้าหากสมมติเราไม่ยืดเราเจ็บกลับไปเนี่ยพรุ่งนี้มีแข่งเนี่ยมันจะเสียตัว นะครับ ฝากไว้ด้วยเรื่องยืดเนี่ยดูมาตั้งนานแล้วเหมือนเดิมทุกคนนั่นแหละเรื่องยืด นะครับ พอเจ็บขึ้นมามันจะมีผลต่อ โรงเรียนที่เราสังกัดอยู่ที่เราแข่งมันมีผลเรื่องการฝึกซ้อมเรื่องการเรียนต่างๆนะครับ
ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็เก่งทุกคนเก่งมาก เยี่ยมเยี่ยมมากเลยนะครับเยี่ยมจริงๆขอชมจริงๆนะครับ นะครับฝากไว้ด้วยไม่มีอะไรมากวันนี้ไม่อยาก พูดเยอะ แล้วพูดจะพูดไม่หยุดแล้วก็จะต่อยาวๆเรื่อยๆนะครับที่ขนาดเราอยู่ขนาดนี้นะ
เอาพี่บัตร
อ๋อวันนี้ จะไปท่าเรือต่อ
โอเคนะครับเดี๋ยว เลิกเสร็จขอความร่วมมือเรื่องขยะแล้วก็เรื่องอุปกรณ์ช่วยเก็บให้เรียบร้อยนะครับรับทราบ พรุ่งนี้นะครับเวลาเดิมนะครับ รับทราบ ใครรู้สึกไม่สบายพยายามทานยาดักไว้และที่สำคัญนะครับกลับไปถึงบ้านและผู้ปกครองเห็นหน้าก่อนจะไปที่ไหนรับทราบ อันนี้คือกฎเหล็กนะครับเป็นห่วงนะครับผู้ปกครองต้องรู้นะครับ อ่ะวันนี้
ไม่นี้ที่ผมออกจากกล้องเลยนะ
ตั้งใจหน่อยที่เวลาวิ่งไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่นะเดี๋ยว
บ่อย
ฮะ